สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนโหลดเกมยันเดเระใหม่นะคะ ที่เราลบไปนะคะ<laughs> เผื่อเดี๋ยวไม่ได้ลบนะคะ นี่แล้วให้เราก็กดไปที่อันนี้นะคะ กดเข้าไป จิ๊บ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 จะได้กล้องไง <laughs> เราก็พิมพ์ Y ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ YouTube นะ A N B แล้วก็อะไรอ่ะจำไม่ได้นะ แล้วก็ เอ้ย พิมพ์แค่นี้นะคะ ยัน ยออะยอยักษ์อยู่ไหนยอ เอ๊ะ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 ดีหรือเปล่า ทุกคนมันไม่มีเจ็ดเลยอะเอ๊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 ะยอยักษ์ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะยอยักษ์สระอะนอหนูเดดเละเนี่ยแค่เขียนคำว่ายันเฉยๆนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาอันที่สามนะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไป แล้วเราก็จะเจอกับอันนี้นะ ให้เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนโอ้ย แล้วก็ home ยันเดเรนะคะ หรือว่ายันเดเร home นั่นแหละ แล้วเราก็จะมาที่หน้าดาวน์โหลดเลยนะคะ แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนนี่ แล้วก็กดอันแรกนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะคะ อือฮึพอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ออกนะคะ ออกไป รอให้มันเต็ม รอให้โหลดเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็กดกากบาท แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปที่ไฟล์นั่นแหละเออนี่ แล้วก็กดไปที่อันนี้นะคะ กดเข้าไปสองครั้งแล้วเราก็จะเจอกับเจ้าตัวนี้นะคะนะคะนี่เราก็จะเจอกับตัวนี้ให้เราคลิกขวาอ่ะแล้วให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เรานะคะ กดไปที่ตรงนี้เลยอ่ะก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วเราก็กดอันที่สองนะ กดอันที่สองแล้วก็กดตกลง แล้วก็กด yes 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 อุ้ย แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้นะ โอเค เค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  กดเยอะอะ <laughs> ต้องกดเยอะนะ อันนี้เนี่ย พอของเรามันเป็นแบบนี้อะ ให้ทุกคนนะคะรอขีดเขียวๆเนี่ยเต็มนะคะ ถ้าใครได้เนี่ย ก็คุณก็จะได้ ให้มันรอให้สีเขียวๆที่มันจะอยู่ตรงข้างล่างอ่ะ ไม่ใช่ข้างบนนะ ให้เรากด yes กด yes กด yes หรือกดใช่นั่นแหละ ให้ไปจนมันแบบ จนมันเหลือแค่ ไอ้ที่มันเป็นขีดเขียวๆอะ ทุกคนเลยรอไอ้ขีดเขียวๆข้างล่างนะคะ เต็มก่อนนะคะ แล้วทุกคนนะคะก็จะได้ อันเนี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไมเมาส์ขยับไม่ได้ โอเค แล้วทุกคนนะคะ ก็จะได้เจ้าตัวนี้นะคะ กดเข้าไป กดสองครั้งรัวๆนะคะ เราก็จะเจอกับเจ้าตัวนี้นะคะ กดไปที่ตรงนี้ กดสองครั้ง นี่ แล้วก็รอนะคะ รอด้วย รอ รอ แล้วก็ขึ้นเสียงขึ้นมานะ นี่เห็นไหม ดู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  นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยกดไปที่อันนี้ นี่เลื่อนลงมา แล้วก็กดอันนี้นะ เอ้ย อันนี้ อันนี้ นี่หน้าจอมันก็จะเต็มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเลื่อนลง เลื่อนลง แล้วก็กด E แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ space bar เนาะ space bar
Is supported by the following sponsors.
ถ้าใครไม่ได้นะคะ ลองไปโหลดอีกคอมนะ แล้วก็จะขึ้น ดื้อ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  ดื้อ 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 เราไม่ได้กดแบบนี้นะ ไม่ได้กดไปมั่วๆนะ กดตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ แล้วเราก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เลือกเวอร์ชันคุณแม่ก็ได้นะ เวอร์ชันคุณแม่จะเร็วกว่านะคะ แต่เวอร์ชันลูกเนี่ยจะช้านะคะ สังเกตที่ต้นไม้ได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะขยับเร็วกว่านะคะ แล้วมันก็จะเลื่อนมาเร็วกว่าดิ ดูนะ เลื่อนไปนู่นเร็วมาก แต่เลื่อนไปเนี่ย เลื่อนไปที่เนี่ย ช้า เราจะเลือกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดที่ตรงนี้ เราไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเลยนะ มันก็จะมาแบบนี้นะคะ หรือว่าเราก็เลื่อนลง เลื่อนลง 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 ให้มันมาถึงอันนี้นะคะ เราก็กดที่ตรงนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ให้เรากด Q แล้วเราก็กดอันนี้ แล้วก็อีก มันก็จะขึ้นมาอันนี้นะคะ แล้วเราก็กด E เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เราจะเลือกอันนี้นะคะ ทุกคนเลือกอันไหนก็ได้นะ เอ๊ะ ทำไมมือเรามันขาวจังวะ เอ้ย โทรศัพท์เกือบตก แล้วก็กด E นะคะ ดึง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  เราจะกดอันนี้ไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะกดอันนี้ไปเลยก็ได้ ถ้าเราไม่อยากแต่งรุ่นพี่นะคะ เราจะแต่งนะคะ กด E ถ้าจะแต่ง เราจะเอาสีผิวรุ่นพี่เป็นแบบนี้นะคะ และทรงผมเนี่ย เราจะเอาเป็นแบบนี้นะคะ และสีผมเนี่ย เราจะเลือกเป็นสีอะไรดี ทำไมมีแต่สีแดงแดงวะ เอาทรงไหนดีทุกคน ทรงนี้เนาะ เอาทรงนี้ สีผมก็จะเอาเป็นแบบ จะเอาสีน้ำตาลนะคะ ตาเหรอ สีตา สีตาก็จะเอาเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็กด E เลย แล้วก็กด E อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค แล้วเราก็เลือกชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอันที่ 5 นะ อันที่ 5 นะคะ เราจะเลือกเป็นอันที่ 5 นะคะ กดถอยหลัง เราเลือกเป็นอันที่ 6 6 6 พูดผิด <laughs> 6 นะคะ เออ 5 นั่นแหละ เอา 5 นะคะ เอาชุดที่ 5 จะเป็นชุดนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่กล้องเราอ่ะมันไม่ชัดด้วย มันก็จะเป็นสีดำ แล้วเราจะยืนทำไมวะ ยืนเถอะ แล้วเราก็กดตัว E นะคะ แล้วก็กด E อีก ทุกคนจะดูเนื้อเรื่องก็ได้นะคะ
Something is
แต่เราไม่ดูนะคะ
wrong.
เราไม่ดูเนื้อเรื่องนะคะ
Hey.
แล้วเราก็กด ถ้าทุกคนไม่อยากคุยนะคะ ก็กด F แต่เราจะกด E นะคะ ทุกคนไม่อยากคุยก็กด F ถ้าอยากคุยก็กด E เรื่อยๆนะคะ
Do I know you?
I saw you stalking an upperclassman today.
I'm sorry, there must be some misunderstanding.
There's no need to play dumb with me.
I'm listening.
Her name is Osana Najimi.
นี่ ถ้าทุกคนคุยนะคะจะมี
She has a crush on him.
ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ตัวโอซานะนั่นเอง
She's planned to confess to him next There's a I would have
N R.
กดรัวๆเลยนะคะ
if you're but don't make her suck.
N.
สัก แล้วปี ดูปีมันก่อน ดูปี กด E นะคะ แล้วเราก็ต้องรอก่อนนะคะทุกคน ถ้าของใครมาแล้วก็เดินไปตรงประตูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะคะ เราให้มันมีเสียงขึ้นมานะ บึมบึมบึมนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตาเย็นจังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเดินไปตรงตอนแรกอะเราเล่นเกมยันเดเระใช่ไหม เราเล่นเกมยันเดเระอะเราไปกดเดินอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มันก็เดินไม่ได้ใช่ป่ะเราต้องมากดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดให้ดู แล้วก็จะไปข้างหน้านะคะ กด E แล้วก็กด E นะคะ แล้วก็กด E แล้วก็กด F แล้วก็รอก่อนนะคะ พอมันเล่นได้ใช่ไหมของเราจะรอนานหน่อยนะคะ พอเล่นได้เนี่ย อันนี้คือปุ่ม อันนี้คือปุ่มออก อันนี้คือปุ่มเดิน เดินหน้า อันนี้คือปุ่มที่หยิบ ที่หยิบอ่ะ อันนี้ก็หยิบเหมือนกัน อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้คือเดินไปทางซ้าย อันนี้เดินถอยหลัง อันนี้จะเดินมาหาด้านเรานะคะ อันนี้จะเดินไปทางขวานะ อันนี้ก็จะกด F ค่ะ กด C คืออะไรไม่รู้นะคะ กด back bar ก็คืออะไรไม่รู้ กดอันเนี้ยคือใช้โทรศัพท์ กดอันนี้คือวิ่ง กดอันนี้คือขำหรือว่าดูศัตรูหัวใจก็ได้ว่าอยู่ไหน กดอันนี้คือออกนะคะ อันนี้คือถ่ายรูป อันนี้คือแคป อันนี้ก็คือที่เลื่อนนะคะ พอทุกคนเข้าได้แล้วใช่ไหม ก็ไปฆ่าเลยค่ะ บ๊ายบาย ของเรามันเข้าเกมนานเนี่ย เราเลยต้องอธิบายก่อน บ๊ายบายค่ะ